ถ้าจะ cast Skyrim
โอ้ hey guys
ไม่ cast Skyrim อ่ะ
อยู่ผม ไม่แคร์ว่ะ บุ๊กแล้วก็ปื้มกับ
เย้
hardcoreruleskiller TV
ตู้เย็น
เราจะมาเล่นเกม
อันครับ
Happy Wheel
ถ้าฟิวหรอกหรือ
Happy Wheel Happy Wheel
ก็หมายครับอีกตู้เย็น
นะครับ
นี่ตู้เย็นเพียบเลย
เอ้ยมันก็มีตัวดาวน์โหลดเสียงแซนด์บิสไอ้มันเท่าสลัก7ทำไมนานจังวะ
นี่
ข้อมูลก็แค่นิดเดียว
โอ้
แย่
นั่งเก้าอี้ไปเก้าอี้
กด start game นะท่านผู้ชม ยอมยอมยอม ยอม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  บิชชาลาดิ เย่มาแล้วโคตรรักเลย ออปชั่นนิดนึง ปรับเสียง อะไรของมัน
เร็ว
ไอ้ด่านไปนะ โอ้ มีด่านใหม่ด้วย วันนี้เราจะเล่น Alice in Wonderland ก่อน มีตัวใหม่ด้วยเพิ่ม
ฮะ
Santa Claus
ตัวใหม่
ตัวใหม่ด้วยอ่ะ
ตัวใหม่ตัวอะไรวะตัวใหม่ มีตัวใหม่ไหม
เออ
โอ้ยอ่ะ สอง โอ้ฟ้าผ่า อี
โอ้สิ
โอ้ creeper
เฮ้ย ไอ้แค่เจออันนี้ก่อนเลย ยังไม่ทันเล่นเลย อ๋อนี่มัน Alice in Wonderland อ๋อไปห้างหนึ่งเลย Oh his God what's going on bitch Oh no อ๋อ ทำเลยอ่ะ แหกนั่น
เย่
ว่าให้มันมากเลยนะ แคนนอนบอล อะไรอะอ่านไม่ออก
มาหมด
โอ้ยโอ้ย นวดฝ่าเท้า นวดใบหน้าโอ้โอ้ โอ้ย ไอ้ กล้องอยู่ไหน ฮะเราเป็นไส้เหรอ โอ้เจริญ เออ เอามา
อ๋อน้ำตกอู้น้ำตก
ใกล้แล้วครับ
อุ้ย
หมุน
อีกน้ำนี้ได้ เว้ย เว้ย
โน
เว้ยเว้ยเว้ยอู้เราจากตรงนั้นดีกว่า วิ่ง อู้ อู้เอาตรงนี้ดีกว่า
No
ตรงนี้
โอ้ อือหือ เริ่มดู Alice in Wonderland ยัง เอ้ยเล่นยัง
เมนู
เออดิ พอให้ท่านผู้ชม เปลี่ยนด่านดีกว่า
นี่สปายอู้
โอ๊ยโอ๊ย อ๋อเราลงมาเล่นเกมดังใน iPhone iPad นะฮะ เกมนี้ชื่อว่า Temple Run ไม่มีแค่2-3รอบเอง ให้เรารีบวิ่งฮะแล้วก็จะมีลิงตามเราก็ต้องกระโดดดึงดึงดึง
อุ้ย
โอ้ขาทั้งเนี้ยทำอะไรยังขาแม่งขาจริง ไปลิงมาโอ้ no god
นี่ยังไม่ทำอะไรได้เลย
โอ้ยลิงเถื่อน
เสกของรัว ของเต็มอินเทอร์ลี
โอ้เพนเพน อือหือ โอ้ยตัวใครตัวมันนะ
เฮ้ยนี่อยู่ไหน อู้ไปตกปลาเล่นดีกว่า
ไปโดดไกลโดดไกลไป
มันตกคิปเปอร์เลย
ยังตายตรงเนี้ยเอา
ซอมบี้ตัวแรกว่ะ
โอ้ยลิง
เย่ได้ซอมบี้มาเล่นแล้วอู้
ตัวลิงไปก่อนเราเองนะเนี่ย โอ้ เฮ้ย เหมือนลิงไปก่อนเราอีกนะเออ่
เย อ่ะ <laughs> เบ็ดติดตัวซอมบี้
โอ้ damn it โอ้ what the
โอ้ no อุ้ย back off โอ้
โอ้มันมาแล้วอีก no โอ้ย
โอ้ oh no
เออ ไปไม่ได้ อ่า อ่าอ่า อ่า damn it
นี่ไม่ได้
เลือกเอาด่านสุดท้ายนะแบบนิวนะ The Ghost Tail อะไรเนี่ย ด่านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้
ไว้เล่นเล่นแป๊บเดียวเองวะ โอ้เกตบ้านยิงเฉย
นาที
ออก
อุ้ย มัน
กูโก้คัน
เอ้ยไหลไหล ด่านรถไฟเล่นยังวะเปิ่มโคตร
เดี๋ยวเล่า บอกตีลังกาตกมาตาย
อืมอืมอือหืออือหือ โอ้ท่านผู้ชมว่าเราไม่ควรเอาเป็นเรื่องยางรถไฟ
แบ็คเว็บ
รถไฟอะไรวะ
ไม่กด นี่ทำไม่ได้ อีก อีก
อ่า no
no หาเล่น
เฮ้ยจะตีลังกาตกแล้วไม่อ๋อไม่ตกไม่ตก
นี่แหละ
โอ้ยโชคดีนะ โอ้ what the fuck ใครวะ มีสปาร์ตันด้วยอะเพิ่ม
มีเด้อ
มีดิ
ฮอตเหลืออะไร
ใครไม่รู้มันกระโดดลงมามันก็จะเอามีดมาเจือน โอ้ย
เคยเห็นอ่ะตรง
ไม่รอเลยอ่ะแกเล่นไม่ถึงอะดิ โอ้โห
เขาเล่นจน มันตกตอนสุดท้ายมันตกมาตายโอ้
เดดเอ็นเอาดิ
เออตรงนั้นแหละเด็ดเอ็นตรงนั้นแหละ
เจริญพร โอเคนะ ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะสวัสดีครับ